สวัสดีครับผมโคชแม็กครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการสร้างลิงก์ LINE นะครับเพื่อให้เพื่อนๆของเราสามารถคลิกลิงก์แล้วก็แอดไลน์เราได้เลยนะครับซึ่งประโยชน์ก็คือเราสามารถที่จะเอาไปแชร์ ในการโพสต์ต่างๆเพื่อให้คนติดต่อเราง่ายขึ้นนะครับ ขั้นตอนแรกครับเข้าไปที่แอปพลิเคชัน LINE ครับ เสร็จแล้วนะครับไปที่ เพิ่มเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกอยู่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้กดคำว่าเชิญครับ แล้วเลือก SMS ครับ เราเลือกของใครก็ได้ครับอันนี้คือเราไม่ได้ส่งจริงนะครับแต่ทำการ เทสว่าเราจะส่งนะครับ เสร็จแล้วเราลองกดเชิญดูครับ มันก็จะขึ้นคำว่าข้อความกับ Messenger นะครับอันนี้เลือกอะไรก็ได้ครับอันนี้ผมเลือกเป็นข้อความนะครับ ก็จะขึ้นข้อความที่พร้อมจะส่งแล้วนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ส่งนะครับเราก็ Copy link ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ กดคัดลอกนะฮะแล้วก็ไปบันทึก ในโน้ตของเราโน้ตส่วนตัวของเราไว้เพื่อเก็บไว้ใช้งานนะครับ ผมก็จะสร้างกลุ่มขึ้นมาของตัวเองนะครับเพื่อเก็บข้อมูลตรงนี้ เพื่อนๆก็สามารถ เก็บข้อมูลนะครับไว้ที่โน้ตก็ได้นะครับหรือว่าจะเก็บไว้ที่ไหนก็ได้เพื่อเอาไว้ใช้ในการทำการตลาดนั่นเองนะครับเมื่อเราคลิกลิงก์เข้าไปก็จะเพิ่มเพื่อนของเราโดยอัตโนมัติทันทีนะครับ วิธีการง่ายๆในการสร้างลิงก์ไลน์กันนะครับสวัสดีครับ